รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีนานานักตกปลาท่านนะครับ เหยื่อที่ผมใช้ในวันนี้นะครับ เป็นกบยาง Mini นะครับ รุ่นหยดน้ำมีกาดนะครับ มาดูกันครับว่าจะมีผลงานไหมนะครับ กัดแล้วนะครับ อยู่ครับ ไม้เดียวเลยนะครับ นี่ครับ ไซส์สวยเลยนะครับ เต็มปากครับ ฝากผลงานไว้ด้วยนะครับ กับกบยาง Mini รุ่นหยดน้ำมีกาดนะครับ มีตัวเป็นโดนครับ ปล่อยนะครับตัวนี้ ก็ปล่อยนะครับตัวนี้ ดูครับ สงสัยจะท้องนะครับ ปล่อยเขาสู่ธรรมชาตินะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ กับกบยาง Mini รุ่นหยดน้ำมีกาดนะครับ ปล่อยครับ